สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คลิปนี้ผมก็สิมาเว้าต่อเรื่องควายแคระของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จากคลิปที่แล้วบอสโจเพิ่นก็ได้มาถามพ่อเอกว่าไสล่ะควายแคระเพิ่นว่า พ่อเอกเพิ่นก็พาไปเบิ่งอยู่ในคอกนะครับ ควายแคระอยู่ในคอกอยู่แล้วเฮาบ่ฮู้ว่ามันเป็นควายแคระคลิปที่แล้วผมได้ลงไปนะครับก็มี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่า ปากปากกาสิทธิ์จริงๆอีหลาเพิ่นว่า ผมเข้ามาอ่านแล้วผมก็รู้สึกว่าเออ มันแปลกดีเนาะครับ ควายที่เฮามีอยู่แล้วกลายเป็นควายแคระเสย คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็ว่า ฟ้าส่งมาจริงๆ อยากได้ควายแคระแต่มันแพง แต่อัศจรรย์มันอยู่ในคอกไม่มีใครรู้ นางอยากได้อะไรแค่เอ่ยปาก ไม่นานก็จะได้มาครอบครอง หลายๆ เรื่องเล่าวที่ผ่านมามันก็น่าคิดนะครับ แม่นบ่ครับพี่น้อง อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเพิ่นว่ายิ่งกว่าวาจาสิทธิ์แม่นครับ อันนี้เพียงแต่นางเอ่ยปากอีหยังนางก็สิได้อันนั้นนะครับ คือแม่สุภาพเพิ่นว่านะครับคักกว่าเทวดามาอยู่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนมีบุญหลายได้มาอยู่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพากันดังร้อยล้านพันล้านเพิ่นว่า ครับนี่ละมันจังสมศักดิ์ศรีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีสาวน้อยมหัศจรรย์มาอยู่นำมีแต่ดังไปหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮู้จักทั่วโลกคักบ่บาดนี้สาวน้อยมหัศจรรย์
ขาก็ส่ำเทวดาตัว
ครับ
สิข้าก็เทวดาพู้นตัว
พูดด้วยตี
อืมเกิดมาก็จะเป็นบุญวาสนาบารมีหลายอีหลานางเอ้ยได้มาร่วมสาวน้อย สาวน้อยก็เลยปังนำกันไป
ครับ
เอ้ย
นี่แหละเป็นที่สาวน้อย
อันนี้สาวน้อยจริง ๆ ค่ะ
สาวน้อยของแท้ยาสุภาพบอกแล้วนี่คือสาวน้อย
สาวน้อยของ สาวน้อยของแท้
สาวน้อยวัยสิบหกปีจะสิบเจ็ดเมื่อคืนนี้แหละ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสาวน้อยร้อยล้าน
นี่สาวน้อยร้อยล้าน
สาวน้อยร้อยล้านนี่บ่ธรรมดานี่ใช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 ่สาวน้อยร้อยล้าน เออ